โบสถ ขอเจริญพรครับ
ครับเมื่อประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทุกท่านก็พนมมือขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย
อันดับต่อไปนะครับ ขอเจริญพรคุณนุจรีราชสุปิญญาประธานบริษัทเฟิร์สเฮาส์ได้เป็นประธานในการจุด กระบะห้าด้านหน้าพระมหานาคหรือพระพิธีธรรม เทียนเงินเทียนทองนะครับ เทียนเงินเทียนทองด้วยครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการ จัดทำเหรียญฟุตปี 17 นะครับ ก็จะนำเงินส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อไป มอบให้กับโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ ในเรื่องของการสร้างสาธารณประโยชน์ สำหรับญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ ในวันนี้นะครับ หลวงพี่น้ำฝนได้แจ้งไว้แล้วว่า ให้ทุกท่านได้ร่วมบุญได้ทันทีเลยนะครับ ในวันนี้ นะครับ ในลำดับต่อไปจะได้เจริญพร คุณลุงไสวได้ บูชาพระกราบพระสืบต่อไปเลยนะครับ
ครับทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีล อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลพร้อมกันเลยครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังพลูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายปริตังพลูตมังคลัง
นะมา มิเทวา เท วังสัมพุทธังโส เอ สกังนะมามิอุตตมังธัมมังสัตตานังโส ทิยา วหังนะมามิธัมมทายา ทังสังฆังสุโส ทิกาลกังโสทิยากรวัตถุนังนมการาสเต ชะสะ หันยันตุปัตถวาเนกาตถาตถา อนินทกา อินทากันตามนาคา จัง สัมปโส ทิ ยังภ วันตุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาธิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัยแก่เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธคติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนให้สามารถ ด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการซึ่งวิมุตติสามโสธิยกรวัตถุทั่วทั้งสามไตรลักษณ์ขอสรรพพิบัติอุปัตถวันตรายและอนิทาลมทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิทส่วนอิทธารมอันเป็นที่ชอบที่เจริญใจ ทั้งสรรพสิ สวัสดิราชภัยจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในพิธีมังคลาภิเษกเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2517 ย้อนยุคของวัดไผ่ล้อมในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ทวยเทพในสมันตจักรวาลได้มาประชุมนอบนบเคารพอนุโมทนา จะได้ประกาศเทวดานกาลบัดนี้ โสนันโตเนมโสเตนะ หังอุโก สานัง อิมัง สมันตาจักวาเล สุยถากตาจิสัน ทิตา สัพเพ มหิติกาเทวา ภุมมาจะสักขาวา สิโน ยะขะคันทัพพภุมพันธา นาคาธิกา ติกา ปิกา เมตติกามนุเส สุ จากิเจ สุขันธวา สวัสดิศาสนาทา ยัง ปายันตุ อิ มัน ตะเต ดูกรโมเทพยาอโมเตปนา มี อยู่ในสมันตจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานนั้นนับเป็นชั้นภุมเทวดาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบรรพตและคามนิคมชนบทนครราชธานี ทั้งทวยเทพที่สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่ และอากาศะเนาในสวรรค์ชั้นกามาพจรและพรหมภพทั้งฐานนกคนทันกุมพันนาคทั้งปวงผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพจักษุทิพยโสตอันประเสริฐขอ ทวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึงตั้งต้นแต่ เทพยดาผู้สิงสถิตอภิบาลรักษาพระพุทธ ปฏิมา พระสถูปพุทธเจดีย์สังฆิกาเสนาสนะภายในจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ จงมีสมณพราหมณ์สดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปัทเวสัญญโพโทเม อัมหากังปะการังทวารสัญญสหัสเกธัมโมเม อัมหากังปะการังปัญจสตสหัสสามิสังโฆเม อัมหากังปะการังนะมามิสิรสา หังสัพเพพุทธาชนาเต ตันเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะสัพเพธัมมาชนาเจตังอันต
นะนามามิหังสัพเพสังฆาชนาจิตังนมการานุภาเวนะมะอุปันตวาสัพเพอุปันทเวโอมะอเนกาอันตรายาปินะโมพุทธายวินาสันติอเสสโตยถาพุทโมนะสัมโพเทปัญจปัญญาสัญญโพโตเมอัมหากังปะกาลังจตุเวสติสหัสเกธัมโมเมอัมหากังปะกาลังทัสสตสหัสสานิสังโฆเมอัมหากังปะกาลังนามามิสิลสาหังสัพเพพุทธาชนาจิตังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะสัพเพธัมมาชนาจิตังอาทะเลนะนามามิหังสัพเพสังฆาชนาจิตังนมกาลานุภาเวนะมะอุปันตวาสัพเพอุปัทเวโอมะอเนกาอันตรายาปินะโมพุทธายวินาสันติอเสสโตยถาพุทโมนะสัมโพเทนะโวทรสเตโพโตเมอัมหากังปะกาลังอัตจตาลิสสหัสเกธัมโมเมอัมหากังปะกาลังเวสติสตสหัสสานิสังโฆเมอัม กังปะกาลังนามามิสิลสาหังสัพเพพุทธาชนาจิตังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะสัพเพธัมมาชนาจิตังอาทะเลนะนามามิหังสัพเพสังฆาชนาจิตังนมกาลานุภาเวนะมะอุปันตวาสัพเพอุปันทเว วมะเนกาอันตรายาปินะโมพุทธายวินาสันติอเสสโตยถาพุทโม นะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอตมะธัมมัสสะสวา คาตังเสวเตติปนะโมมหาสังฆัสสาภิวิสุทธเสลเตปิโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสกาสวัตโตตยาสปินะโมกากามภาเวนะวิคาจันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัมปทานโมการาสเตเจนะวิธิมิโหมิเตชะวะ วินิโมโตสัมปสันตาปวาจิโตสัมภเวรมเตกันโตนิมุตโตจตวังภวเตสังสาเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจะเตปิโตเมอนุรา ตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุราติมาสมิงติสาภาเกสันติโพธามเหติกาเตปิโตเมอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทาคินาสมิงติสาภาเกสันติเทวามเหติกาเตปิโตเมอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมาสมิงติสาภาเกสันตินาคามเหติกาเตปิโตเมอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ อุตราสมิงทิสาภาเกสันติยาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมติสันทตราโททาคิเนนวิโรธโคปาชิเมนวิโรปะโคกุเวโรอุตรังทิสังกากาโลเตมหาลาชาโลกปาลายาสสิโนเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอากาสาธาจะภุมมา เทวานาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเข นะ จะ